สวัสดีครับพี่น้อง กะเข้าสู่บรรยากาศหน้าฝนแล้วนะครับบรรยากาศดีๆครับฝนตก ทุกมือทุกเว้นครับจังหวัดอุบล เขตอำเภอเราสะโกกนะครับผม วันนี้พามาลงหนางาน เหมาอีกแล้วนะครับตอนนี้เหมาไป แปดพัน บาทครับต่อม ต่อมไม้ครับขี่เหอะเก่ารถแมคโครนะครับแมคโครมาหมางไว้แต่ก่อนก็เป็นป่าบางๆครับ ต่อจากพื้นเก่าเพิ่นเป็นไฮ่เก่าไฮ่ปลูกมันเพิ่นได้กี่นะครับเพิ่นก็ได้หมางต่อออกมา เพิ่นก็ให้ผมมา ปัดม้วนนี่เขาไปหา ปลาที่ว่อนหม่างหมดนะครับ ลากไม้ครับลากเข้าไปครับ แล้วก็ปั๊บมองโน่นลงหาหมองตามเล็กน้อยนะครับแล้วก็ลงหางสามนะครับผม จะเป็นที่ลาดสั้นในจังน้อยครับสำหรับผมว่าปลูกมันสิพอดีครับ แต่ว่าเพิ่นสิเปลี่ยนเป็นปลูกบักอื้อนะครับผมปลูกฟักทองนะครับ นี่ครับที่ลาดสั้นจักหน่อยครับ แมคโครมาเห็นไอ้เพิ่นเวิดอยู่แล้วล่ะหมื่นนะครับ จ้างรถไถผมต่ออีก แปดพัน นะครับ ก็น่าสิเป็นหน้างานสุดท้ายนะครับของฤดูกาล หน้าแล้งเฮาคันบ่ว่ามีมาอีกนะครับผมยังสิถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นหน้างานสุดท้ายแล้วครับเพราะว่าหลังจากหันก็บ่มีคิวงานอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะว่ามัน เข้าสู่บรรยากาศหน้าฝนเนาะพี่น้องคนเข้ากับบ้านเขาเบิดแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ งานป่างานดงถามีเข้ามาก็จังสิได้เฮ็ดครับถาบ่มีก็ได้จอดนะครับผม ตอนนี้รถก็ซาซาครับเริ่มซาลงทุกมื้อครับ ก็รอสร้างศูนย์เพิ่นอยู่ครับ ถามยามใดก็บ่บอกมื้อบอกเว้นจักเทื่อคันในเบิ่งคลิปผมก็บอกผมไปเด้อครับ มีแต่ว่ากลางเดือนกลางเดือนสิมาเอาไปผ่าตัดครับ ก็รอรอครับผมยังรอเหมือนเดิมครับ รอสร้างมาเอารถไปผ่าตัดข้างใหญ่ให้นะครับตอนนี้ก็คือโอลิงในหัวกะโหลกขาดนะครับมัน มัน สิขาดด้วยจะไหนกับบ่ฮู้แล้วพี่น้องเพราะว่ามันรัดน้ำมันบ่อยู่เพิ่นว่าเดินหน้าถอยหลังมันเลยซ่าครับแบบนี้ นี่ครับเสยครับ นับได้นะครับประมาณห้าหกวิครับยังไปรถ มันก็โดนครับ ก็วนหวยนะครับยามเป็นงานแต่ว่าก็ดีแน่แต่ว่างานสิเบิดแล้วก็พอได้ให้เพิ่นเอาไปเฮ็ดให้นะครับก็รอเพิ่นอยู่ แต่ก็ดีอีกอย่างหนึ่งที่รถมีประกันนะครับบ่ได้เสียเงินพอบาท ก็เลยมาเฮ็ดงานเล่นท่าซ้ำงานเบิดนะครับไงเพิ่นสิให้เพิ่นมาเอารถเพราะว่าเพิ่นสิมาเอาละสองหนึ่งงานผมมันก็มีแน่อยู่ครับผมก็เลย เลื่อนมันไปก่อนก็รอคำตอบจากเพิ่นนะครับว่าเพิ่นสิมาอันนี้เท่าใด แต่ว่าก่อนที่ไปผ่าตัดข้างใหญ่ก็สร้างเทอร์โบเพิ่นสิมาใส่โบให้อีกนะครับ ว่าสิบ่ใส่ดอกพี่น้องอาจารย์ใหญ่ก็อวนเนาะพ่อโลว่าสิจ่ายให้ผมว่าซั่นห่วย คันจ่ายให้ผมก็เอาแน่เนาะเงินไผสิบ่เอาเนาะพี่น้องแม่นบ่ ก็อยู่ราวๆหมื่นกว่าบาทครับเปลี่ยนแต่โบครับเพราะว่าท่อกับกองก็ใส่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพิ่นคันของเพิ่นพลังแปดแปดเพิ่นก็สิเปลี่ยนถึงโบถึงกองนะครับ ก็รอรับชมรับฟังเบิ่งคลิปหน้าพุ่นนะพี่น้องก็สิถ่ายให้เบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นสิ เฮ็ดออกมาเป็นแบบใดสิงามบ่ สำหรับมื้อนี้ก็สิพาลุยงานตัวนี้ก่อนนะครับสิจบอยู่ที่มื้อนึงนะครับเต็มๆก็สิมีการเคลียร์ไม้ห้อมสิแล้วแล้วนะครับผม นี่ครับเหลือแต่ทางหลังรถน้อยหนึ่ง ต่อไปก็สิเป็นการปรับโพนลงหาหม่องต่ำเล็กน้อยนะครับเสลียใส่ แล้วก็ลงหางสามนะครับตัวเลย อ่ะรับชมรับฟังกันไปครับ ครับพี่น้องเฮาก็เคลียร์ลิงตอไม้ต้นไม้เรียบร้อยนะครับ ก็สิคำแน่ครับเที่ยวจอดเที่ยวเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดเต็มมือยัดมือนะครับเพราะว่างานก็บ่หลายครับ ก็บ่อยู่ไกลบ้านนำแล้วครับ ก็มีการปรับเล็กๆน้อยๆพี่น้องปรับรากจากหม่องสูงมาหาหม่องต่ำเคลียร์ให้มันเป็นตะเมิงนะครับจังลงหางสาม มื้อนี้ก็เฮ็ดอยู่ที่ประมาณบ่เต็มมือครับก็เฮ็ดไปแน่จอดเล่นไปนำนะครับ นั่งกินข้าวเล่นไปนำแน่นั่งเล่นไปนำเช้านี้แห้งไปนำพี่น้องเพราะว่ารถก็ ออกตัวซ่าครับก็บ่อยากเขียวปานใดครับเพราะว่างานก็เบิดแล้ว ท่านว่ามีมาอีกนะครับหลังจากซ่อมรถแล้ว เอาสิยาวการไล่ดินหม่องสูงมาหาหม่องต่ำเล็กน้อยนะครับผมไปชมกันครับชมกันต่อนะครับ ครับพี่น้องกำลังจากเขาปรับพื้นที่แล้วนะครับ กะ ลงหางสามพี่น้องก็บ่ได้เอาเลือกปานใดนะครับเพราะว่าเพิ่น สิปลูกบักอื้อนะครับบ่ได้ปลูกมันพี่น้อง เลือกหลายรถหน่อยก็สิมาปั่นบ่ได้ครับเอาซ้ำพอประมาณครับ ซ้ำพอดีพองามนะครับก็บ่ตื้นเกินไปแล้วก็บ่ได้เลิกเกินไปครับนี่ครับประมาณเพียงหน้าแข้งครับผม ครับก่อนที่ไถนวลๆครับปรับแล้วใหม่ๆโอ้ย แปลงเดียวกันเนื้อเดียวกันเลยครับผม กะตัวนี้ก็ได้ปรับเล็กน้อยครับกันน้ำให้เพื่อนนำครับ เพิ่นบอกแน่อะไรก็เฮ็ดตามเพิ่นบอกนะครับ หางานตัวนี้ก็ไปเรื่อยๆครับบ่ได้ฟ้าวนะครับพี่น้อง คันตีเป็นมือกับมือนึงเหยียดๆก็สิแล้วนะครับแต่ว่า เมื่อวานนี่ก็เฮ็ดไปพักไปครับแนวรถก็ เริ่มซาลงนะครับ ก็รอแต่สร้างเพิ่นมาเฮ็ดให้ครับผมตอนนี้ มือได้ล่ะสิได้มือได้เว้นของเพิ่นพี่น้อง ในใจจริงก็อยากใส่เจริญใส่นะครับแนวรถก็บ่ได้ซื้อนำเขาคือว่านะครับซื้ออยู่จันทน์ เพิ่นก็ให้สีมึงยนต์ม่วงดูแลให้ครับผม ก็บ่ได้ว่าเพิ่นหรอกครับแต่ว่าอยู่เจริญใส่มันกันเองนะครับมันเว้ากันง่าย สนิทกันนำเขาเจ้านำนะครับ ถ้าออกเจริญใส่ปานในรถผมนี่แรงคือเก่าล่ะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ค่อยๆใส่ไปสักวันครับงานก็บ่หลายปานใด ก็ได้เฮ็ดเล่นๆหัวๆไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับมันจะเป็นสั้นลงอย่างนี้นะครับพี่น้อง วานไถเขาครับ ก็ไถแล้วก็สิส่งงานครับ งานสิเบิดก็ยังมีเข้ามาอีกอยู่พี่น้องงานหนึ่งก็ลงหางสามปลูก ยูคาครับต้นยูคา เป็นพื้นที่ป่าเก่ามีโสนดนะครับ มองที่ไปเฮ็ดใหม่นี่ก็เป็นพื้นที่ป่าเก่ากันครับรถแมคโครมางไว้ก็ได้ไปเคลียร์ลิงออกแบบนี้ครับแล้วก็ลงหาง เออเติร์เลยพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องคือหน้างานฤดูฝนของผมนะครับ ก็ยังดีที่ว่าเจ้าของไร่เจ้าของแปลงมันทาได้นะครับก็ส่วนมากหน้าฝนก็เฮ็ดในพื้นที่โน่นนะครับ พื้นที่สูงนะครับก็ดีที่ว่าที่ได้เฮ็ดทุกปียังดีที่ว่าที่ได้เฮ็ดทุกปีนะครับที่มีไม่เฮ็ดทุกปี เพราะว่าปกติแล้วงานให้หน้าเฮามันก็เบิดนะครับตอนนี้เขาหว่านข้าวแล้วเบิดแล้ว ฝนก็ตกเกือบทุกมื้อครับ นี่ครับก็จะเป็นสั้นๆลงจังซี่ครับ พื้นที่ลาดสั้นนะครับแถวนี้ เพิ่นก็จะปลูกฟักทองนะครับผมแปลงนี้ เนื้อที่ก็ราวๆสี่ถึงห้าไร่นะครับผม ก็จะได้ก็ฝากติดตามผลงานการแสดงกันนะครับพี่น้องก็รับงานคือเก่าครับทั่ว จังหวัดอุบลราชธานีครับมี เอฟ ซี ทั้งขอนแก่นโทรมาจ้างนะครับแต่ว่ามันบ่ได้ไปพี่น้องมันไกลบ้านครับ ถ้าอยู่ไกลบ้านรับจบให้เบิดครับผม งามบ่งามก็ติชมกันไปครับ มองได้บ่ดีก็สิเอาไปพัฒนาแก้ไขนะครับมองได้ดีก็ ก็เก็บไว้ดีนะครับ มองได้บ่ดีก็เก็บไว้มาพัฒนาครับ เอ้าจังไดก็ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าพุ่นนะพี่น้องคันมีงานมีการก็สิถ่ายลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับคันบ่มีก็แสดงว่าบ่มีคลิปครับ <laughs> ได้ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้นะครับก็สิส่งงานนะครับ ไปไปต่อแปลงใหม่นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ